ที่เคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้และเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ยังจำที่จำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน จากที่ฉันฝัน
ฮัลโหล สวัสดีครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อ่า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ อ่า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาด้วยนะครับผม ใครว่างๆก็พิมพ์คำว่ารถลงในช่อง search นะครับ แล้วก็แชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะ กลุ่มรถอะไรก็ได้ อย่าแชร์จนเขาบล็อกผมก็พอ อ่ะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสก่อนนะ เดี๋ยวเชื้อโควิดจะทะลุเข้าไปในกล้องนะครับผม นี่เราอยู่กันที่เอคาสาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับวันนี้ขอบคุณน้องฉัดมากนะครับที่แชร์ให้นะครับไม่โทรครับไม่โทรอันนั้นพี่ตุ๋ยไม่ใช่พี่ตุ้ย อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเจอกับรถ ECOCAR สุดประหยัดเพราะว่าประหยัดกว่าตัวอื่นแน่นอนเพราะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็น นิสสัน Almera นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับเกียร์ธรรมดานั่นเอง ตัวนี้ก็เอาง่ายๆคือเป็นตัวกลางของอ่านิสสัน Almera ตัวนี้นะครับเป็นนิสสัน Almera ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สิบสอง นะครับในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทก็คือว่า Almera ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดามันประหยัดแน่นอนเพราะว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยประหยัดกว่าเกียร์ออโต้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในการเผาผลาญเชื้อเพลิงนะครับเนื่องจากไม่ต้องมา อ่าเขาเรียกไง เกียร์ออโต้อ่ะมันเปลืองกว่าเพราะว่ามันมีเฟืองมีอะไรอัตราทดมันทำให้หนืดกว่าก็เลยใช้ เชื้อเพลิงเยอะกว่าใครอยากได้รถประหยัดน้ำมันในยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับแต่วันนี้เป็นทางเลือกที่ดีในราคาไม่ถึง สองแสน ได้รถปี สิบสอง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหน้าที่การงานชัดเจนเราตัดเต็มได้ทุกอย่างเลยเรามีทุกธนาคารทุกไฟแนนซ์ชั้นนำนะครับผม ที่ จะรองรับทุกอาชีพของท่านไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานเงินเดือนเงินเดือนเข้าบัญชีหรือรับสดหรือว่าจะเป็นค้าขายหาบเล่แผงลอยค้าขายออนไลน์ขับแก๊ปลองเข้ามาหาเราครับเราจัดให้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้นะครับเป็นรถที่ถือว่าเป็นรถ ECOCAR ที่พื้นที่ใช้สอยกับพื้นที่ห้องโดยสารใหญ่มากนะครับ เขามาด้วยขุมพลัง เก้าสิบสอง แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบไม่ได้ด้อยเลยยิ่งเป็นเกียร์ธรรมดายิ่งวิ่งขึ้นเขาขึ้นดอยสบายนะครับขับขี่ปลอดภัยเวลาขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลย แต่ถ้าลงห้วยไปขึ้นไม่ได้นะครับมันไม่ใช่รถโฟร์วีลนะคันนี้อ่ะภายในก็เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับก็คือวิทยุอย่างแรกเลย เล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ที่สำคัญมีแจ็คต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับอ่า มืดไหมครับผมบอกให้เป็นไลฟ์กลางแดดคุณก็ไม่เชื่อผม
ฟ้ามันมืดครับ
มันสว่างนะครับตอนนี้ อ่ะ ก็วิทยุทั่วไปนะครับสามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้แอร์ก็เป็นแอร์ปกติมีฮีตเตอร์นะครับเห็นรถ ECOCAR เล็กๆอย่างนี้มีฮีตเตอร์นะครับเห็นไหมครับเราปรับฮีตเตอร์ได้เลย เอ
ร้อนครับ
ร้อนครับอย่าไปทำเล่นตอนนี้หน้าร้อนอาจจะช็อกตายได้ อืม
ใหม่
สนนราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบสอง รถ สิบ ปีไม่วิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เท่ากับวิ่งปีละ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ถือว่าประหยัดมากอ่าวันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คา สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับในเครือ เอ เค คา กรุ๊ปของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะครับ เอ คา หน้าปิ้น เอ คา บ่อหิน ไอคา หลังพายัพ แล้วก็ A plus ที่ลำพูนนะครับ เอคา หน้าปิ้นก็อยู่หน้าปิ้นสมชื่อเลยครับอยู่ตรงข้ามรั้วโรงเรียนปิ้นนะครับระหว่างศาลาอีซูซุกับแยกไอศครีมบัส ส่วนเอคาบ่อหินนะครับตรงข้ามตลาดบ่อบ่อหินมีสะพานลอยคนข้ามตีนสะพานลอยคนข้ามซ้ายมือถึงเลยครับ ส่วน ไอคา หลังพายัพนะครับ เลยโฮมสุขภัณฑ์มาเลยข้าวมันไก่พายัพไปนิดนึงติดถนนใหญ่เลย A plus นะครับ A plus ลำพูนนะครับผมอยู่เลยปั๊มเชลก่อนถึงแยกเมืองง่าไปห้าสิบเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับเห็นป้ายชัดเจนเลย ฝากแฟนเพจของเราด้วยนะครับ เอ เค Car หน้าปิ้นนะครับ แล้วก็ Facebook เอ เค Car หน้าปิ้นนะครับเว็บไซต์หลักของเราคือ เอ เค คาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ประจำร้านของเราก็คือ ปริ้นซ์คาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม แล้วก็ YouTube Instagram TikTok นะครับ เอ เค Car หน้าปิ้นเบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ที่อยู่หน้าเว็บหน้าเพจหน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้าแฟนเพจนะครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยทุกเบอร์เลยสามารถสอบถาม อาจะแนะนำหรือว่าจะให้ request หรือว่าจะขอวิดีโอจะ วิดีโอคอลเพื่อดูรถก็ได้หมดครับ ฝาก ไลน์แอดเราด้วยนะครับ s i c n x underscore use car อ่า ย้ำอีกครั้งนะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี นะครับเกียร์ธรรมดาตัวนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวได้เลยไมล์วิ่งน้อยนะครับไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้รถสวยด้วยนะครับผมได้รถปีสิบสองใช้ในราคาไม่ถึง สองแสน รถยนต์ ECOCAR ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสามารถเติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลย
ประหยัดมากทุกวันนี้ผมใช้ตัวนี้เนี่ย
ใช่ครับผมเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ครับที่ใช้
ออโต้ครับ
ขนาดใช้เกียร์ออโต้ยังประหยัดคิดดูว่าเกียร์ธรรมดาจะประหยัดขนาดไหน ก็ขนาดน้องไฟนะครับเมียสองลูกอีกแปดนะครับก็ยังนั่งกันพอเลย
ใจเย็น ใจเย็นครับ
ล้อเล่นครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสนใจติดตามยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับผมสวัสดีครับต้องไปแล้วไปแล้ว คืนวันเสาร์เหงาได้ไง